เอาจริงนะแบอบกว่าจะร้องไห้อะไแกคือขึ้นไปแล้วบอกว่าไม,ไ,มไม่เคยมีความรู้สึกอะไรแบบนี้เลยเพราะว่าไปขึ้นมาหลายๆเวทีอย่างเงี้ยก็ขึ้นไปด้วยความรู้สึกว่าเออแบบสนุกสนานอะไรเงี้ยพอมาแบบเวทีนี้มันมันเหมือนแบบว่าคือเราเตรียมในใจอยู่แล้วว่าวันนี้เราจะเราจะพูดเราจะขอบคุณใครบ้างแล้วบังเอิญมา่พอมานั่งอยู่แล้วมีหน้าของอาต้อยเษตาขึ้นมาตอนที่แบบว่าเขามีโชว์อยู่แล้วมันทำรู้สึกว่าเฮ้ยแบบคืนนี้เราเรามานั่งอยู่ตรงจุดที่ ไม่มีไม่มีคนเหล่านี้แล้วหรออะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งแบบแต่ละท่านเนี่ยผมก็ร่วมงานมาแทบจะทั้งหมดเลยนะฮะที่อยู่ในอยู่ในวงการบันเทิงเล่นละครเล่นหนังอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็พอมันขึ้นไปไมันก็เลยรู้สึกว่ามันมันจุกจุกอะ่ะมันแบบโหมันแบบมันแล้วเราไม่เคยพูดถึงพี่ไก่เลยเราไม่เคยขอบคุณแคาในเวทีไหนๆเลยเราจะขอบคุณช่องสามเราขอบคุณแบบคนนั้นคนนี้ขอบคุณหลายคนแต่เราไม่เคยขอบคุณคนที่เขาชวนมาเป็นพิธีกรเลยอนะไรเงี้ยก็คือเลยถือโอกาสในวันนี้เป็นเป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสขอบคุณพี่ไก พี่หนุ่มกับเส้นทางจากกับคมูรีที่เขาบอกว่าดารามาเป็นพิธีกรอะไรอย่างเงี้ยกพี่หนุ่มมาเบียนมามีวันนี้แล้วคือคือมัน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 ก็เป็นธรรมดาละครับเพราะว่าทุกคนเขาก็จะมองว่าความเฉพาะด้านความเฉพาะทางของแต่ละบุคคลมันอาจจะแตกต่างกันไปแต่ผมเองเนี่ยก็อยากจะอยากจะเป็นตัวแทนของของ ของออเขาเรียกอะไรอะความตั้งใจนะครับแล้วก็อยากให้แบบน้องๆที่หรือว่าคนอื่นๆที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ฉันมาในแนวทางนี้แล้วฉันจะกลับไปเป็นแนวทางอื่นไม่ได้หรือเงี้ยไม่ไม่อยากให้มองแบบนั้นนะครับผมเองเนี่ยเคยถึงขั้นที่ว่าแบบเฮ้ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่แบบผู้ประกาศข่าวหรอกมันไม่ใช่เลยมันไม่ใช่สื่อหรอกแต่มันก็แค่แบบนักแสดงคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือคือพอมาวันนี้มันก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าความตั้งใจเนี่ยมันสําคัญที่สุดนะฮะ แล้วอีกอย่างหนึงผมมองว่าปัจจุบันนี้โรคมันเปิดกว้างนะครับผมเชื่อว่า,าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยในแต่ละบริบทมันสามารถพลิกแปลงแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้การทำงานตรงนี้มันต้องรับแรงกดดันจากหลายๆภาคส่วนที่แยกกโโ้กัการทำงานโอ้โหก็ก็แน่นอนแต่ก็ต้องต้องแต่ละวันก็ต้องเจออะไรมีลูคคือมีทั้งมีทั้งคนที่รักแล้วก็มีคนที่เกลียดเพราะอะไรเพราะว่าเวลาที่เราทํางานสมมติอ่ะผมยกตัวอย่างเช่นรายการผลกระสามันมีคนที่ได้ประโยชน์ แล้วก็เสียประโยชน์เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ที่มันมันมันไม่สามารถที่จะแบบปฏิเสธได้นะว่ามันก็ต้องมีคนที่ไม่ชอบไนพอใจรราด้วยอยู่แล้วอย่างผมพี่หนุ่มเนี่ยก็คือเป็นพิธีกรในยุคนี้ที่มีกระแสะมาบาสูงขึ้นทุกวันเลยค่ะในการทำงานเรากดดันตัวเองหรือว่าตั้งใจยังไงบ้างในการที่ทำงานคือถามถามว่ากดดันตัวเองไหมไม่ได้กดดันตัวเองเลยนะครับแต่ว่าแค่แค่แค่รู้สึกว่าเรามีส่วนหนึ่งที่คิดเหมือนกับว่าเออบางครั้งเราก็ แบกความคาดหวังของคนเอาไ้เยอะเหมือนกันบางครั้งเขาก็อยากให้เราทําแบบนี้อยากให้เราทําแบบนี้ทาไมไม่ทําแบบนี้ทําแบบนี้ไม,ไม่เป็นกลางทําแบบนี้ทาไมไม่นําเสนอฝั่งนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะต้องทํายังไงดีอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายเนี่ยเราก็แค่คิดบวกนะครว่าว่า,วาสิ่งที่เขากาลังกาลังต่อว่าเราหรือที่ไม่พอใจเราก็คือแค่ว่าเขาเองเนี่ยคาดหวังกับเราม,มันก็เป็นอะไรที่เราคิดบวกแล้วก็เออเราก็จะสบายใจอย่างเงี้ยส่วนนึ่งอธิกายเป็นต้นแบบของวิกน,น้องๆที่อยากจะเดินมาตามแนวทางที่หนูโอ้ถ้าเกิดเป็นเป็นอย่างๆก ก็จะดีใจมากนะครับเพราะผมเองก็อยากให้แบบน้องๆแบบที่กําลังจะมาเป็นพิธีกรหรือมาทําข่าวหรืออะไรอย่างเงี้ยได้ได้ได้แบบเ,เ,เดินเข้ามาสู่วงการนี้อะไรเงี้ยจะได้แบบมีบุคลากรเพิ่มขึ้นมากๆรเรื่องวชา,าไปดึงครับมีมีเรื่องหมาต้องพาไเรเรื่องหมาเหรอก็มันฉีใส่มือวันนี้ไงก็เลยได้รางวัลนี้ด้วยไงถือว่าให้โชคให้โชคอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่รู้เหมือนกันก็คือบอกว่าคือคือก็คือจับจับเขาอยู่อย่างเงี้ยเขากำลังเดินกำลังจะย้ายเขาให้มาอยู่ในผ้าแล้วเขาก็ฉี่เลยอะไรเงี้ยก็ฉี่ใส่มือก็แล้วก็ฉี่ใส่โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยตกใจตกใจแต่มันก็ทําอะไรไม่ได้เพราะมันคือรายการสดอะไรเงี้ยก็ต้องเอาก็คือหมามันจะฉี่อะมันก็ต้องฉี่ไปบอกว่าอย่าไปฉี่ไม่ได้อย่าไปฉี่นะมันก็คงไม่ได้เลยตใช่ใช่แล้วก็เช็ดกันไปอย่างเงี้ยครับแก้ปัญหาแบบนี้บ่อยไหมพี่หนุ่มที่ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าโอ้ยบ่อยครับก็คือทุกรูปแบบนะฮะทุกรูปแบบที่เจอ พี่หนุ่มสีงหลายคนมองเราเป็นพิธีกรที่แอดวานสามารถคุยกับสัตว์ได้ที่เคยมาหมดแล้วครั้งนี้ก็ไม่น้องหมาฮะไม่หลอกก็คือเขาเขาคงจะแบบล้อเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือคือก็โอเคนะคือเป็นพิธีกรที่คุยกับสัตว์ได้ผมก็โอเคเพราะมึงไม่มีใครคุยเลยอย่างเงี้ยรู้สึกแบบโกรธอยู่น้อยใจว่าพวกคนแบบว่าพูดทั้งกับเทียบปากกับม้าบ้างกับอะไรอย่างเงี้ยอะไรนะ รู้สึกแบบเราโกรธไหมเราแบบว่าอะไรนี้ไหมพี่ไม่ไม่ไม่โกรธเลยฮะคือพี่ไม่โกรธเลยเพราะว่าตัวพี่เองเอก,ก,ก็ต้องยอมรับว,ว่าพี่เองเนี่ยไม่เคยเรียนสื่อสารมวลชนไม่เคยเรียนไม่เคยอะไรเรียนรู้พวกนี้ไม่เคยเลยอะไรเงี้ยเหมือนเป็นวยวัดแล้วก็ต่อยก็ตรงเป้าบ้างไม่ตรงเป้าบา้างนี่นะครับก็พอมาวันนี้พอเราเข้ามามาสู่สังเวียนแล้วเนี่ยมันก็จะมีคําสอนคําสอนก็คือคําต่อว่าของประชาชนที่เขาว่าเราแล้วแหละว่าเฮ้ยทำไมทําแบบนี้ทําไม่ดีเลยทําอย่างนี้น เราก็แค่หยิบเอาสิ่งที่เขาว่าเนี่ยมาแก้ไขปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ยคือพี่พี่ไม่ค่อยไม่เคยมองว่าคนที่ด่าเราแล้วทำให้รู้สึกเสียใจพี่จะเก็บมาแล้วเป็นเป็นแรงผลักดันมากกว่า,อ,า,าอย่างเราทำรายการอย่างนี้มากๆอ่ะสุขภาพเรามันก็จะออกทางหน้าจอว่าเราควดไหมเกณฑไป,ปอย่างเงี้ยเป็น,นเป็นเป็นไม่ว่าระยะยา,ยา,าวหรือมันจะกระทบต่อสภาพจิตใจส,สภาพก็ก็ก็ทุกวันนี้ก็ต้องปรึกษาจิตแพทย์ก็ต้องคุยกับจิตแพทย์เหมือนกันครับเพราะว่ามันก็เป็นเป็นเรื่องที่มันจําเป็นที่จะต้องต้องระบายออกไปหาเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย กลัวเพราะว่า,วาเพราะว่าจิตแพทย์เนี่ยก็ก,ก็ก็คือตอนแรกเราคิดเราเก่งเรารู้สึกว่าเอ้ยเราเราแกะได้เราสัมภาษณ์ไปแล้วก็ผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเอาเข้าจริงเนี่ยคุณหมอเขาบอกไม่ใช่นะคุณหนุ่มเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณสัมภาษณ์มาเนี่ยไม่ว่าคนนั้นก็ใช้วิธีนี้ในการยิงคนเผาบ้านฆ่ากันตบตีน้ำกรดสัดนะมันจะฝังอยู่ในจิตใต้สํานึกของเราแล้วพอวันหนึ่งเนี่ยที่เราอาจจะไม่เคยด่าอาจจะไม่เคยรู้สึกว่าจะททาแบบนี้ วันหนึ่งถ้าคุณโกรธมากๆคุณทะเลาะใครมันจะไปยิตไอ้จิตใต้สานึกเนี้ยสิ่งที่เราแบบเก็บไว้ในลิ้นชักเนี้ยแล้วเปิดออกมาแล้วอาจจะเอามาใช้ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าเราจําเป็นที่ต้องต้องหาแนวทางในการแบบว่าพยายามปล่อยมันออกไปบ้างวิธีบำบัดคืออะไรครับบำบัดเหรอครับก็ก็ทำอะไรที่เราไม่เคยทําอย่างเช่นแบบว่าเมื่อก่อนเป็นคนที่แบบไม่ขับรถก็ขับรถกับเพื่อนกับน้องๆอะไรอย่างเงี้ย นะคืออันนี้ขอโทษนะคือธรรมดาเมื่อก่อนแบบไม่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยวันนี้ก็จะแบบเออดื่มแชมเปญบ้างจิบจิบอะไรอย่างเงี้ยเออแบบก็ก็ลองดูก็ใครเครียดอะไรเงี้ยก็ก็โอเคต้องพยายามมั้ยครับพี่หนุ่มฮะมันเบาขึ้นมันได้ผลเลยครับพี่ได้ผลนะเพราะว่ารู้สึกว่าเออวันนี้กูเครียดกูเครียดจังเลยอะไรเงี้ยเออไม่เป็นไรเดี๋ยวคืนนี้ กูไปจิบละอะไรนะ <laughs> มันก็ <c oughs> มันก็มีต่างจากละครไหมเพราะละครมันจะมีการสลัดออกมาแต่การเป็นผู้ประกาศมันมีวิธีสลัดออกมาไหมครับก็กลับถึงบ้านเจอพี่เมย์เจอไม่ไม่ฮะค,คือคือคืออันนี้มันเป็นเรื่องที่สลัดไม่ได้อยู่แล้วมันเป็นเรื่องที่มันแบบพอเราสัมภาษณ์มาเนี่ยมันก็จะติดอยู่กับเราในแหละเพียงแต่ว่า เราต้องต้อง,ต,องต้องพยายามแบบลืมแล้วก็เดินไปข้างหน้าให้ได้อะไรเงี้ยถ้าเกิดคุณสบายพี่หนุ่มหนูว่าต้องไปเจอคุณหมออะไรก็เนี่ยคุณหมอไปกว่า <c oughs> คุณหมอมคุณหมอมคุณหมอต้องไปต้องไปเจอบ่อยไหมพี่หนุ่มของผมนี่ประมาณเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งก็จะโทรคุยอะไรเงี้ยครับสุขภาพกายได้ตอนนี้โอเคครับแข็งแรงก็ก็ยังฟิตดีอยู่แต่ว่าพใจก็คือแข็งแรงเหมือนเดิมนะพี่หนเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับอันไหนนะอ๋อ ก็คือจริงๆแล้วก็วคือมีเรื่องของหัวใจเต้นผิดจังหวะนะฮะแต่ว่าณวันนี้ก็ไปไปเช็คแล้วก็พยายามแบบว่าดูแลตัวเองจนกระทั่งตอนนี้มันโอเคละมันก็ไม่ได้แบบว่าผิดจังหวะไม่ได้ไม่ต้องกินยาไม่ต้องอะไรละฮะออก็ปกติครับโอเคขอบคุณครับพ <etric, S 2> ี่น้ามันเกิดพี่น้าครับมาฮะเมย์อะไรเชื่อใจไม,ไม่ไม่ได้มีอะไรเชื่อใจเลยครับเพราะว่าเราก็แบบว่าเอ่อก็าปันเกิดของของเมย์ก็คือเหมือนกับเราก็รู้จักกันอยู่กันมานานอ่ะเพราะฉะนั้นก็คือไม่ไม่ได้มีเรื่องพวกนั้นอยู่แล้ว Okay.